ได้หน่อไม้มาแล้ว ไปหาหน่อไม้มาเฮ็ดหยังกินแหน่ซั่น มื้อนี้เมนูที่บ่าวโรจน์สิเฮ็ดก็คือ ต้ม <laughs> ต้มกินกับแจ่วซื่อๆ อันนี้ใส่หม้อนึ่ง หม้อนึ่งก็ต้องหม้อนึ่งดำๆ เด้อครับ <laughs> จั่งสิเข้ากันกับธรรมชาตินะครับเนาะ <laughs> บ้านนอกคอกนาเฮา เนี่ยหน่อไม้ที่ได้มาก็อุปุอิปินะครับ ต้มจืดแล้วครับเนี่ย พร้อมที่กินได้เลยครับ กินกับหยังแน่ล่ะ กินกับตำมะกอ กินกับตำแจ่ว เดี๋ยวมื้อนี้สิตำมะละกอนะครับ กินกับหน่อไม้ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เนี่ยหลังจากที่ไปหามาแล้วเฮ็ดกินอีหลีเด้อครับ แต่ว่าเมนูมันเฮ็ดหลายๆ อย่างครับ อาจสิเป็นแกงนำเนาะ หรือเฮ็ดหมักใส่ถุงไว้ก็ได้ครับ ถ้าหน่อไม้มันออกหลายอีหลีนี่ บ่าวโรจน์สิไปหามาใส่ถุงแพ็คไว้ครับ แจกพี่แจกน้องเนาะ แจก FC ผู้ใดอยากกิน เดี๋ยวตอนนี้บ่าวโรจน์เฮ็ดเมนูนี้ก่อน ต้มใส่หม้อนึ่งนะครับ ต้มใส่หม้อนึ่ง หรือสิใส่ภาชนะอื่นก็ได้ครับ บ่แม่นแต่หม้อนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยว หลังจากนี้แล้ว ภาคเที่ยงนี่บ่าวโรจน์สิตำมะกอกินกับหน่อไม้นี่แหละครับ หน่อไม้ต้มนี่แหละ สู่พี่น้องเบิ่งครับ แต่ว่ากินบ่เก่งเด้อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ ครับ บ่ได้กินหรอกเนาะ เดี๋ยวจั่งติดตาม
แช่ตู้เย็นไหม
แช่ตู้เย็นไว้
กินยังไง
เย็น ต้มหน่อไม้กับอะไรนะ ไอ้ส้มตำ นี่เมนูหนึ่งเนาะ มาเด้อครับ ส้มตำ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม ยอมรับว่าแกงหน่อไม้ส้มอร่อย มะนาวนี่ต้องใส่นิดนึง มันมีกลิ่นหอม
ก็ใส่เปลือกมันนะ
มันขมป่ะ
กลิ่นมันแรง แมว พาแมวกินกัน
มีปลาทอดด้วยครับ ปลาทอด น้ำปลาทอดของเรา